วิธีสังเกตง่ายๆว่าเรามีปัญหาสายตาสั้นไหมให้เช็คแบบนี้นะคะหนึ่งอาจจะเริ่มมองวัตถุในระยะไกลค่ะระยะประมาณ3เมตร6เมตรเริ่มมองวัตถุไม่ค่อยชัดหรือว่าจะเริ่มผ้าเริ่มเบลอนะคะก็อาจจะเป็น ข้อสังเกตง่ายๆเลยว่าเราอาจจะเริ่มมีปัญหาสายตาสั้นเข้ามาหรือแม้กระทั่งเวลาช่วงกลางคืนนะคะที่แสงสว่างรู้สึกว่ามันไม่เพียงพอเราอาจจะเริ่มขับรถมองระยะไกลเริ่มมองภาพไม่ค่อยชัดหรือว่าเริ่มเบลอนะคะก็อาจจะส่งผลทำให้เรารู้สึกว่าเราเริ่มอาจจะมีปัญหาสายตาสั้นเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราเริ่มมีแบบอาการปวดหัวปวดตาหรือว่าตาล้าเข้ามาร่วมด้วยนะคะในระหว่างวันที่เราทำงานหรือว่าจ้องหน้าจอก็จะมีอาการแบบนี้เพิ่มเติมเข้ามาก็อาจจะมีส่วนนะคะทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราเริ่มมีอาการแบบนี้แล้วอาจจะเป็นปัญหาสายตาสั้นเข้ามาได้หรืออาจจะมาตรวจเช็คสายตาได้นะคะที่หน้าร้านแว่นได้เลยนะคะที่แว่นตาออร่าก็ได้ตรงนี้ก็คือสามารถตรวจเช็คสายตาได้โดยละเอียดนะคะก็คือมาตรวจเช็คสายตาดูได้เราจะได้รู้ว่าเรามีปัญหาสายตาสั้นจริงๆหรือเปล่าหรือบางท่านอาจจะรู้สึกว่าโอเคเราไม่ได้มีปัญหาดังกล่าวข้างต้นก็คือเราสามารถมาตรวจเช็คสายตาได้นะคะเพื่อเป็นการวินิจฉัยเบื้องต้นเลยว่าเราไม่มีปัญหาสายตาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าคนที่ไม่มีปัญหาสายตาเลยเราก็สามารถใส่แว่นป้องกันได้นะคะจะได้ไม่มีภาวะสายตาสั้นเข้าร่วมด้วย